ต่อครับตะกี้คลิปความจำเต็มพอดี
อร่อยจริง
มาเมื่อกี้เราชิมไปแล้ว ยี่ห้อ KP House หมากจองคุณเบลผลิตภัณฑ์จากลูกสำรองอันนี้ของคุณเบียร์
สุดยอดจริงๆอร่อยมาก
คือเอาบอกเลยว่าผมปามาตั้งแต่แรกแล้วว่า
อืม
แม่งแบบจะได้เรื่องวะผมก็ไม่เคยกินอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ
เหมือนกันเพราะว่า น้ำลูกสำรอง มันก็นะ
มันตีโจทย์ได้คุณไปตลาดนะคุณรู้เลย
ก็ใช่ไง
น้ำเก๊กฮวยน้ำมะพร้าวน้ำกระเจี๊ยบอย่างงี้ไหม
อืม ใช่ ถูก
อย่างคุณไปพาไปหญิงไปกินกับหญิงเนี่ยคุณกินน้ำลูกสำรองไหมเธอไปกินน้ำลูกสำรองกัน
คงไม่นะก็ต้องกินแบบพวกกีวีปั่น
อะไรอย่างนั้นไปกินน้ำสำรองโหมันคงจีบติดหรอก
อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ใช่นะ
เชยทีนี้แต่นี่ลองชิมแล้วบอกเลยว่า
อืม เดี๋ยวนะครับ จะน้ำสำรองจะจีบหญิงครับ
เอาเดทไง
อ๋อ โอเค
นี่ก็เดทเฮ้ยจริงๆบอกเลยว่ารสชาติไม่ผิดคาดกับที่ผมปรามาสไว้ แล้วยิ่งมาอ่านสรรพคุณและเยอะเยอะเลยเดี๋ยวอันนี้ของปลอมนะครับไม่มีฉลาก
อืมอืมอืม
โอ้แกะฉลากแล้วทิ้งตะเกียงเลยนะครับ โอเคแล้วนี่ผมกินจะหมดแล้ว
อร่อยไม่อร่อยดูกินจนหมดขวดอ่ะ
กลิ่นคล้ายๆกับเก๊กฮวยผสมรังนกนะอารมณ์งั้นเลยนะ
อืมมันเหมือนรังนกเลยอ่ะ
แปะก๊วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช้ได้เลยครับ
ยังไง Soccerguru ขอฝาก
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
KP House นะครับหมากจองคุณเบลน้ำลูกสำรอง
คุณภาพสูง
จะกินสดๆอย่างเราเลยก็ได้หรือจะผสมน้ำก็ได้แต่ผมแนะนำว่ากินสดๆดีกว่าเต็มๆดีนะ
รู้สึกได้รสชาติแบบ มันมีแบบ มันเป็นเนื้อของลูกสำรองอ่ะ
เป็นเนื้อแบบปั่นๆเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ
ได้เลยได้เลย
แล้วก็ขวดก็เก็บไว้ใช้ต่อได้
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป
ไม่ใช่ฮะ
อ่าไม่ใช่เหรอ
วิลล่ามาร์เก็ตครับ
วิลล่ามาร์เก็ตครับ
หรือไม่ก็เลมอนฟาร์มที่ผมไปซื้อนี่ผมซื้อที่เลมอนฟาร์มสาขา
อ๋อ
อเวนิวแจ้งวัฒนะ
อ๋อโอเคครับผม
หาซื้อยากมากเลย
หาซื้อยากเดี๋ยวต่อไปก็น่าจะซื้อง่ายแล้วแหละอร่อยขนาดเนี้ย
ใช่ ใช่เพราะ
น่าจะขายทั่วไปแล้วแหละ
ถามนี่ก็หาโถไม่เข้าใจเลยหาซื้อยากมากเลยครับเนี่ย
อะไรครับ เอาทำไมครับไม่ค่อยมีขายเหรอ
เขาทำมาน้อยครับ <laughs> โอเคฝากไว้นะครับใครเจอช่วยอุดหนุนหน่อยครับ
ครับผมช่วยหนุนด้วยนะ
Soccerguru กินแล้วคุณผู้คนกินแล้วหรือยัง
ชูเลยครับกินแล้วยกนิ้วให้เลย
ยกนิ้วโป้งนะครับ
โป้งครับ
อ๋อโอเค
<laughs> โอเคครับผม
เจอกันครับ
ครับ